อรุณสวัสดิ์เนาะ อืม อ่ะอรุณสวัสดิ์ แล้วอันนี้กี่โมงเนี่ย ก็ ดูดิ แปดโมงยี่สิบห้า แปดโมงยี่สิบห้านะ ว้าวฉันก็ไม่ได้ตื่นสายนะ อืม แล้วนายมาทำไมหรอ ก็เห็นนายอยู่ที่มาได้สักพักหนึ่งแหละ ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนที่ฉันบอกอะจำได้มา อ๋อจำได้ แล้ว เพื่อนนายอยู่ไหนหรอ ไปเดินนี้มาก่อน ลงมาลงมาเลยเลย นี่ไง ว้าว เพื่อนนายดู ดูดีจังเป็นเมียแมวก็มีความผู้หญิงด้วย นั่นฉันก็เคยบอกเลยนะว่าแมวนะพูดได้ เออใช่นายไม่ลืมเปิดคลิปหรอ อืมเปิดคลิปก่อนละกัน ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณครับในช่องคิเบอร์เสียครับในซีรีส์ meneto อืม เออสวัสดี สวัสดี สวัสดี แล้วเธอ เธอมาจากที่อื่นใช่ไหม ก็ใช่นะ แล้วเธอที่นู่นน่ะมีอะไรให้น่ากินบ้างไหม เอิม เฮ้ยนี่เธอจะไปทำของกินทำไมวะ เออโทษทีโทษที อืมแล้วนายนี่มีพลังพิเศษอะไรบ้างไหม พลังพิเศษเหรอ พลังอะไรล่ะ อย่างเช่นพลังพวกไฟน้ำดินลม แสง เออ ตอนนี้ยังไม่มีพลังเลยนะ ฉันเป็นแค่คนธรรมดาน่ะ อ้าวเหรอ อ้าวนึกว่านึกว่าจะมีคนพลังพิเศษมาอีก ก็โทษทีแล้วกันฉันเป็นคนธรรมดาน่ะ เออแล้ววันนี้ทำอะไรนี่เหรอ อืมไม่ให้เราทำอะไรเหรอ ปลูกเกษตรไหม นี่ มีพร้อมเลย นี่แนวมาจากไหนเนี่ย ก็ฉันพฉันไม่ตัดไม้มานะแต่ฉันไม่ตัดแถวนี้นะตัดที่อื่นเอา โอเคตามใจนายแล้วกัน แล้วนายจะปลูกตรงไหนเหรอ ตามมา ว่าน่าเสียดายจัง ที่นึกว่าจะมาถามอะไรมากกว่านี้อีก แต่ฉันก็ไม่รู้แล้วจะถามอย่างอีกแล้วนะ อย่าถามมากดิเดี๋ยวเขาถามมากเดี๋ยวเขาจะมาขัดเอานะ ในช่วงนั้นไง เออก็ได้ก็ได้ แล้วเธอไม่รีบไปเหรอ ก็ ฉันดิฉันจะเก็บของแล้วกัน เก็บของหน่อย อืมฮึ มี ที่เตาเผาอยู่เผานั้นแล้วกัน ไม่มีเอ้ยไม่มีอะไรมั้ง เก็บของก่อนแล้วกัน เอาล่ะไปได้สิ ดูดิ นี่นายมาที่นี่ทำไมหรอ ก็จะไปทำเกษตรไง แล้วมันไม่ทำเกษตรตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ ก็ไม่เอาอะ ทำไมหรอ ก็เดี๋ยวถ้าทำตรงนู้นนะมันไกลเกินแค่ทำตรงนี้เองในการเอาน้ำที่นู่นมาใส่ที่นี่ นายมีเป็นไง มีนะ โอเคจะรู้แล้ว นายจะทำอะไร เดี๋ยวนึง เฮ้ย ในที่สุดฉันออกมาจากสถานีตำรวจ ได้แล้ว เหลือแค่ส่ง ไอ้แขนขาซ้ายนี่ไปให้เจ้าหมอนั่น แต่เจ้าผู้ชายคนนั้นที่พูดไว้ นายเชื่อได้ไหมเนี่ย เอาเถอะไม่มั้ง เขาช่วยฉันหลายอย่างเขาจะหักหลังฉันได้ไง ปกติเขาฉันช่วย เขาช่วยฉันอะไรอย่างเขาเลยต้องต้อง เขาต้องต้องการสิ่งตอบแทนไม่ใช่อย่างเงิน ไม่ใช่ผู้ชื่อเสียงแต่เขาต้องการแขน เน่าๆอย่างนี้นี่นะ ถือบ่อยเกินจะไม่ดี เอ้ยนี่ ครับ เพื่อจะถึงอย่างเนี้ย เออเออเห็นแล้วครับอืม เออขึ้นไปเลยใช่ไหมครับขึ้นไปเลยเห็นเป็นสีขาวใช่ไหม ใช่ โอเค ถึงเลยถึงเลยที่ที่เขาบอกที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ ที่นี่ไปก่อนลอยฟ้าเลยเนี่ย ฉันคิดว่าจะอยู่สูงกว่านี้อีก ให้บอกมาอยู่ว่าอยู่นี่ใช่ไหม ใช่ อืม หวัดดีจ้าลูกหวัดดีจ้าเมีย เออ ระวังตัวนี่นะ ระวังตัวนะครับพ่อ อืม ทำไมมาทางนี้เนี่ย เอาละ ฉันมาแล้วล่ะ เจ้ามังกร อืม มาแล้วเหรอ ไหนดูสิว่าของฉัน ต้องการน่ะนายได้มายัง แต่นายจะไม่หักหลังฉันฉันใช่ไหม หืมพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่ให้จะหักหลังนายทำไมจะช่วยนายหลายรอบแล้วเนาะ เออก็จริง นายจะปล่อยจริงๆใช่ไหม ก็เออดิ ส่งมา ของจริงด้วยแฮะ ก็ขอบใจมากนะ เอาละฉันต้องรีบช่วยนะแล้วกัน แป๊บนึงนะ แล้ว หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ ต้องรีบๆแล้วนะ เจ้าลูกสาว พ่อ ทำไมจัง อืม เอา พวกเรากลับกันเถอะ แล้วจะไปไหนนี้นะ เดี๋ยวไปไหนหรอ ก็ สวนสนุกครับ ในสวนสนุกค่ะ สวนสนุกเหรอ อืม เดี๋ยวนะ นายทำอะไรอ่ะ อืม แต่ถ้านายเกิดไปแล้วแต่ถ้านายเกิดโดนจับมาถ้านายเกิดได้ไปบอกบอกผู้ตำรวจเข้าฉันก็ ก็ไม่เล่าก็ได้ แต่ฉันไม่บอกตำรวจเลยนะ ทำไมนายต้องทำแบบนี้ด้วย ฉันกลัวว่าตำรวจจะมาสืบถึงฉันได้เพราะนายขโมยแขนสายมังงะ เดี๋ยวบอกว่านั้น ฉันก็เพิ่งคิดมาตอนนี้นี่แหละว่าถ้านายเกิดออกไปแล้วมันจะบอกตำรวจไหม แต่ ดังนั้น เพื่อจะให้นายนั้นไม่ต้องบอกตำรวจจะฆ่านาย ซะ โอ้โหได้ มีเหมือนกัน อืมอืม อืม โอ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้นะ แต่แกก็เคยแพ้ฉันแล้วนะ เพราะฉันชนะเพชรเงอ เราจะทำอะไรได้อีกล่ะ อืม ตีฉันไปนายก็ฉันก็ชนะนายได้ในการตีไม่กี่ทีนายก็ตายเลย น้อยใครก็ได้ช่วยด้วย เดี๋ยวนะบอนะพวกแกมาจากที่ไหนแล้วทำไมเอาฉันได้หรอ พวกฉัน มาพวกฉันคือ ตำรวจ F M K ฮะ นายโดนจับแล้วล่ะ น้อยไอ้พวกนี้ เออขอบคุณที่มาช่วยนะครับแล้วใครเป็นคนแจ้งหรอ ก็เจ้าข้างหลังฉันไง สวัสดีครับผมแจ้งเองครับเห็นแบบ อยู่กันนานไงเขาเลยแจ้งตำรวจเอา เออทำไมจับได้ง่ายล่ะ ผมก็ไม่รู้เด็กว่าทำไมพวกเขานั้นจับได้ง่ายจัง คุณลองไปถามเขาเด้อ เออคุณครับอืม เขามีข้อหาอะไรหรอ ก็เรื่องการขโมยน่ะ เพราะไอ้ที่จริงร่างเนี้ยไม่ใช่ร่างจริงของเจ้า แต่เจ้าอยู่ปีก ยาวก็ได้ โอ้ยเจอหมดแบบนี้เข้าไปจุกเลย เออพวกเรา กลับบ้านกันเถอะ ไม่ใช่ เอาละหน้ามาแล้ว เนี่ย ที่ตักน้ำ ขอบใจ เดี๋ยวฉันจะไปตักน้ำมานะ เอาล่ะได้เวลาทำไร่เถอะ เราจะทำอะไรหรอ แบบนี้ไง อ่าคนนี้ เออเดี๋ยวนะ มันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่ไหน What แล้วน้ำไว้ไหนเนี่ย เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะไปไหน เวและตักน้ำมันอยู่ไหนวะเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวนี่นายไปทำอีกข้างไหนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ อืม